แค่กดยกขึ้นครับแล้วก็ จุด ติดแบบง่ายๆครับ จะทดลองปิดแฟลชดูนะครับ นี่ บรรยากาศ นี่ครับคือบรรยากาศของ การจุดตะเกียงโป๊ะ ตะเกียงรั้วตะเกียงโบราณครับ เร่งหรี่ตรงนี้ครับนิดเดียวนี่ ดับ นี่ สว่าง สว่างมากสว่างน้อยขึ้นอยู่กับมือเราเปิดปิดครับ มีหลายไซส์หลายสีให้เลือกครับเล็กกลางใหญ่ครับ แค่เรายก แล้วก็เป่าให้ดับ เวลาจุดก็จุดแบบนี้ครับแล้วก็นี่ เติมน้ำมันตรงนี้ครับ สามารถจับ มีที่หิ้ว แบบนี้ครับผม มีที่หิ้ว แต่ว่าตรงที่มีความร้อนก็คือตรง ด้านบนครับ แล้วก็ตรงโป๊ะเวลา หน้าหนาวครับผมก็ว่า สามารถ ผิงไฟไปในตัวเนื่องจากว่าตัวนี้มีความร้อนอยู่ หามาใช้กันดูครับผม ตะเกียงรั้วตะเกียงโบราณตะเกียงน้ำมันครับ นี่บรรยากาศ สวยๆ ใช้ดีบักต่อเลยครับ